อันนี้เป็นการโจทย์การแยกตัวประกอบนะคะโจทย์การแยกตัวประกอบก็มาดูนะ ข้อที่ 1 8 ลบ 16x เราเห็นอะไร มันคือเราจะเห็น8นะฮะลบกับ8คูณ 2x ถูกไหม เมื่อเราเห็นตรงกันแล้วเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมี8เหมือนกันเราก็เลยดึง8ออกไป ตัวข้างหน้าก็เลยเหลือ1ลบ 2x เห็นไหมคะเราต้องมองให้มันเป็นรูปแบบเดียวกัน ตัวนี้6นะคะเราก็เห็นเป็นอะไร3คูณ 2x บวกด้วย21เราเห็นเป็นอะไร3คูณ7ถูกไหมแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ามันมี3เหมือนกันเราก็เลยดึง3ออกมา ตัวนี้ก็เลยเหลือ 2x ตัวนี้ก็เลยเหลือ7ถูกไหมคะตัวนี้ล่ะเราเห็นอะไรเหมือนกันสิ่งที่เราเห็นเหมือนกันคือลบ3คูณด้วย p คูณด้วย p p กำลังสองคือ p คูณ p เนาะแล้วก็ลบกับ p สิ่งที่เราเห็นเหมือนกันก็คือ p เราอยากดึง p ออกมาตรงข้างหน้าก็เลยลบ 3p ลบ1คูณกับ p เห็นไหมฮะเพราะเราดึง p ออกไป1ตัวนะตัวนี้เราเห็นอะไรเหมือนกันเราเห็น x ลบ1เหมือนกันเราก็จะดึง x ลบ1ออกมาข้างหน้าก็จะเป็น x บวก2นะฮะคูณกับ x บวก1เห็นไหมสิ่งที่เหลือคือ x บวก2ก็คือวงเล็บนี้นะฮะคูณกับ x บวก1เพราะเราดึง x บวก1ออกมาตัวนี้จะดูยากนิดหนึ่งนะฮะแต่ข้อนี้จะเหมือนกันเห็นไหม 4y บวก1อันนี้ก็ 4y บวก1เหมือนกันแล้วก็ดึงออกมานะฮะดึง 4y บวก1มาสิ่งที่เราเหลือคือข้างหน้าจะเป็น y ลบ2นะอันนี้ก็เหลือ y อันนี้ก็เหลือลบ2ข้อ6นะคะเราเห็นอะไรเหมือนกันเนี่ยเราเห็น a a a เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะดึง a ออกมาดึง a ออกมาตัวหนึ่งข้างในเป็นไงอันนี้ a กำลังสองก็เลยเหลือ a เดียวบวกด้วย ab a ออกไปแล้วก็เหลือ b นะคะตัวนี้ 4a a ออกไปแล้วเหลือ4เห็นไหมตัวนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันเห็นไหมคะเห็นไหม a เหมือนกันเราดึง a ออกมาก็จะเป็น a คูณด้วยอะไรอันนี้เหลือ a เดียวและ ab บวกกับตัวนี้ ab a หายไปแล้วก็เป็น b นะคะอันนี้ a หายไปแล้วก็เหลือ2ตัวนี้เราเห็นอะไรเหมือนกันเห็น ab เหมือนกันเห็นไหมเอากำลังต่ำสุดเพราะว่าทุกพจน์มี ab เหมือนกันถ้าเราจะดึง a กำลังสองตัวนี้ก็ไม่มีให้ถ้าเราจะดึง b กำลังสองตัวนี้ก็ไม่มีให้เพราะฉะนั้นถ้าเราดึง ab ตัวนี้มีให้มีให้มีให้เราดึงเฉพาะตัวที่มันมีให้เพราะฉะนั้นเราดึง ab ออกมา พอเราดึง ab ออกมาพจน์แรกเราก็จะเห็นว่าอ๋อเหลือ 4ab พจน์ที่2เราก็จะเห็นว่าลบเหลือลบ3 a หายไปแล้วเหลือ b ตัวเดียว นะฮะตัวนี้ก็ a หายไป b หายไปใช่ไหมก็เหลือ 7a ถูกไหม ข้อต่อไปเราเห็นอะไรเหมือนกัน mn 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 ถ้าดึงมา m 1ตัว n 1ตัวตัวนี้มีให้ตัวนี้ m 1ตัวมีให้ n 1ตัวมีให้ตัวนี้ m 1ตัวมีให้ n 1ตัวมีให้ ถ้าบอกจะดึง m กำลังสอง n กำลังสองตัวนี้ n กำลังสองไม่มี ตัวนี้ m กำลังสองไม่มีเพราะฉะนั้นต้องดึงได้อย่างละตัว เราก็เลยดึง mn ออกมาอย่างละตัว ก็กลายเป็นว่าตัวนี้ก็เลยเหลือ mn อย่างละตัวแล้วก็ตัวนี้ก็เหลืออะไร3ลบ3ใช่ไหม m เหลือตัวหนึ่ง n ไม่เหลือ บวกกับ4 m เหลือไหมไม่เหลือเหลือ n ตัวเดียว ทันไหมคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราเห็นอะไรเหมือนกันเรามี r ตัวนี้เรามี r เรามี r เราได้ r ตัวเดียวดึง s ได้ไหมไม่ได้ตัวนี้ไม่มี s นะคะดึง r กำลังสองได้ไหมตัวนี้ไม่มี r กำลังสองมี r ตัวเดียวตัวนี้ก็มี r ตัวเดียวเพราะฉะนั้นดึง r ออกมา r ออกมา r กำลังสองก็เลยเหลือ r แล้วก็บวกกับ s แล้วก็ลบกับ4เนี่ยค่ะคือวิธีการดึงการแยกตัวประกอบนะคะ โดยการดึงตัวร่วมเราต้องมองให้ออกนะคะว่าแต่ละตัวนั้นมีตัวร่วมอะไรที่มันเหมือนกันและสามารถที่จะดึงปรูดออกมาได้